เพื่อนๆ เดินมา ชมผักสวนครัวนะคะ ก่อนเข้านอนเนาะ ใบกะเพราโอ้ต้องเก็บอีกแล้วสัปดาห์นี้ นางรักก็ต้องเก็บโหระพาหรือนางรักก็ไม่รู้ ดูสิ งามๆอีกแล้วอ่ะพี่น้อง พริกนะคะ เอ้ยเริ่มสุกแล้วเนาะ แดงๆ ทยอยทยอยเก็บไปเรื่อยๆนะคะ มะเขือเทศกินจนเบื่อแล้วเนี่ย เดินกินจนเบื่อแล้ว ยอดมันไม่ต้องเก็บไว้เนาะ ดูพริก มะเขือเทศ องุ่นเหมือนเดิมเดินกิน เดินกินรายวันเนาะ เนี่ยป้าโมนาว่าจะเอาดอกไม้ไปเก็บ หวานมากทุกคน หวานหวาน ขนาดบอกว่าแน่นท้องแล้วยังจะกินอยู่นั่นน่ะ ตกใจ ลุงเดินมา ตกใจ ดูพริก ไอ้ที่มันไปเบียดกับกระจก มันก็เป็นด้านๆนะ พริก ใหญ่นะคะ อันนี้เป็นพริกใหญ่ เนี่ยสมัยก่อน มันมีพวกน้ำมันนี่ป้าโมนาอุตส่าห์เอาสเปรย์มาฉีดแล้วมันก็ยังมีอีกนะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไง แต่มีทุกต้นแถบนี้ก็มีต้นนี้อ่ะ มันเป็นเพราะอะไร Hvorfor vi har lever men อันนี้เป็นพริกเม็ดสีขาวนะ ต้นสูงสูง พริกเม็ดสีขาวต้องแหวกหานะคะแหวกหาพริกให้ดู เม็ดสีขาว อยู่ข้างในเนาะ พริกเม็ดสีขาว ผักบุ้ง ผักบุ้ง ผักชี อันนี้โมนาแยกเดี๋ยวโมนาจะเพิ่มดินอีกโมนาจะยกให้เพื่อนนะคะแยกแล้วเอาไว้ให้เพื่อน นะคะเอาไปให้เพื่อน ผักชีก็ยังเห็นเป็นรูปเป็นร่างอยู่เด้ทุกคน ยังเห็นเป็นรูปเป็นร่างอยู่ ไม่รู้จะทันกินไหม อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลง อุ้ย ขาด อันนี้ต้นหญ้า